คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่าในโลกการเมืองและเศรษฐกิจ ไม่เคยมีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกวิกฤตที่เรามองว่าเป็นความล้มเหลวของประเทศหนึ่ง อาจเป็นเพียงการเปิดประตูให้ใครอีกหลายคนก้าวเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ที่คนในประเทศนั้นไม่ทันระวัง วันนี้ผมอยากพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกสถานการณ์กัมพูชา ประเทศเพื่อนบ้านที่กำลังเผชิญแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจและการเมือง เงินสำรองต่างประเทศที่เคยถูกมองว่าแข็งแรง เริ่มหดตัวอย่างรวดเร็ว รายได้จากการส่งออกและการลงทุนต่างชาติไม่พอจะประคองความมั่นคงทางการเงิน ขณะที่แรงกดดันจากภายในประเทศเพิ่มสูงขึ้น ทั้งการจ้างงาน ค่าแรง และปัญหาสังคมที่สะสมมาเป็นเวลานาน ในอีกด้านหนึ่ง เสถียรภาพทางการเมืองของฮุนเซนก็ถูกจับตามอง เขาอาจครองอำนาจมายาวนาน แต่เมื่อวิกฤตการเงินมาเยือน ความมั่นคงทางการเมืองก็ถูกตั้งคำถามตามไปด้วย และคำถามนั้นก้องดังออกไปนอกประเทศ จนมหาอำนาจรอบข้างไม่อาจนิ่งเฉย คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะครับ เมื่อประเทศหนึ่งอ่อนแรงลง เม็ดเงินที่เคยหมุนเวียนสะดุดลง ความเชื่อมั่นจากโลกภายนอกถูกสั่นคลอน นี่ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องภายใน แต่คือโอกาสที่ใครบางคนกำลังรอคอย โอกาสที่จะเข้ามายื่นมือช่วยเหลือในนามของมิตรภาพ แต่เบื้องหลังคือการต่อรองที่ซ่อนผลประโยชน์ไว้เต็มมือ กัมพูชาในเวลานี้จึงไม่ต่างอะไรกับกระดานหมากล้อมที่กำลังเปิดช่องว่าง ทุกก้าวเดินของผู้นำประเทศและการตัดสินใจทางเศรษฐกิจ ล้วนเป็นสัญญาณที่คนภายนอกเฝ้ารอ ต่างชาติไม่เคยมองเพียงว่ากัมพูชามีปัญหาอะไร แต่กลับถามว่าเราจะได้อะไรถ้าเข้าไปในเวลาที่กัมพูชากำลังเปราะบางที่สุด ในสายตาของนักลงทุนและผู้สังเกตการณ์ระหว่างประเทศ วิกฤตกัมพูชาไม่ใช่เพียงเรื่องเศรษฐกิจชะงัก ไม่ใช่เพียงเรื่องการเมืองขัดแย้ง แต่คือโอกาสที่ถูกห่อหุ้มด้วยวิกฤต ใครที่ลงเงินก่อนอาจได้ครองตลาด ใครที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือก่อน อาจได้สิทธิพิเศษทางยุทธศาสตร์ และใครที่กล้าเข้ามาเสี่ยงในวันนี้ อาจได้ผลตอบแทนเกินกว่าที่เราจะคาดคิด คำถามสำคัญที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังคิดตั้งแต่ตอนแรกคือ แล้วใครกันแน่ที่จะได้กำไรจากวิกฤตกัมพูชาครั้งนี้ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทย หรือเวียดนาม มหาอำนาจใหญ่อย่างจีน หรือสหรัฐ หรือแม้กระทั่งกลุ่มทุนเงาที่มองหาโอกาสในเศรษฐกิจนอกระบบ เกมนี้ไม่มีใครช่วยฟรีครับ และตอนต่อๆไป เราจะค่อยๆคลี่ให้เห็นว่า ในแต่ละฝั่งของผู้เล่น ใครคือผู้ที่ซ่อนกำไรอยู่ในกระเป๋า และใครกันแน่ที่ต้องกลายเป็นผู้แพ้ในเกมนี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อกัมพูชาสั่นคลอน ชื่อแรกที่ทุกคนพูดถึงย่อมหนีไม่พ้นประเทศจีน คำถามคือทำไมจีนถึงเป็นผู้เล่นที่เข้ามาเสมอทุกครั้ง เมื่อกัมพูชามีช่องว่าง แล้วทำไมกัมพูชาจึงเหมือนเป็นจิ๊กซอว์สำคัญในกระดานยุทธศาสตร์ของจีน ลองย้อนกลับไปสักนิด กัมพูชาคือหนึ่งในประเทศที่จีนทุ่มเงินลงทุนหนักที่สุดในภูมิภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นโครงการท่าเรือ ถนน ทางรถไฟ เขื่อน หรือแม้แต่การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ หลายเมืองของกัมพูชามีสภาพไม่ต่างอะไรจากเมืองใหม่ ที่ถูกออกแบบให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ของจีนโดยตรง หากพูดง่ายๆ จีนไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อการค้า แต่เข้ามาปรับโครงสร้างประเทศนี้ให้เชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ของตนเอง เมื่อวิกฤตการเงินเกิดขึ้น เงินสำรองของกัมพูชาลดลง รัฐบาลเริ่มมองหาความช่วยเหลือ ประเทศอื่นอาจลังเล แต่จีนไม่ลังเลเลย จีนรู้ดีว่านี่คือช่วงเวลาที่สามารถใช้เม็ดเงินเพื่อยึดกุมอิทธิพลให้แน่นกว่าเดิม ยื่นมือเข้ามาพร้อมกับข้อเสนอที่ฟังดูเหมือนช่วย แต่แท้จริงแล้วผูกพันธะเอาไว้ในระยะยาว คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ หากประเทศหนึ่งกำลังจมน้ำ แต่มีคนว่ายน้ำเข้ามาช่วยยกขึ้นจากสายน้ำ คนที่ได้รับความช่วยเหลือย่อมสำนึกบุญคุณ และยอมให้สิทธิพิเศษตอบแทน การเมืองระหว่างประเทศก็ไม่ต่างกัน กัมพูชาที่อ่อนแอกำลังกลายเป็นหนี้บุญคุณจีน และนั่นหมายความว่าเส้นทางการทูต เศรษฐกิจ และแม้แต่การทหาร จะต้องหันหน้าไปทางปักกิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ต่างชาติวิเคราะห์ตรงกันว่า สิ่งที่จีนได้จากกัมพูชาไม่ใช่เพียงเรื่องผลตอบแทนทางการเงิน แต่คือการวางหมุดหมายทางยุทธศาสตร์ กัมพูชามีชายฝั่งติดอ่าวไทย และอ่าวไทยก็เชื่อมกับเส้นทางเดินเรือสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การได้สิทธิพิเศษในพื้นที่ท่าเรือ หรือฐานทัพเรือ หมายถึงการเปิดประตูสู่เส้นทางเดินเรือที่สามารถเชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียและแปซิฟิก แต่คุณผู้ฟังรู้ไหมครับ วิกฤตทำให้การเจรจาเหล่านี้ง่ายขึ้น รัฐบาลกัมพูชาที่อ่อนแรงไม่สามารถต่อรองได้มากนัก ทุกการช่วยเหลือจากจีนจึงไม่ต่างอะไรจากการวางเงื่อนไขใหม่ที่กัมพูชาต้องยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นการขยายสัญญาเช่าพื้นที่ การให้สิทธิในทรัพยากร หรือแม้กระทั่งการเปิดประตูด้านการทหาร คำถามคือ ชาวกัมพูชาได้ประโยชน์จริงหรือไม่ จากความช่วยเหลือที่ฟังดูเอื้อเฟื้อ แต่แลกกับการพึ่งพามากขึ้น จีนอาจช่วยประคองเศรษฐกิจไม่ให้ล้ม แต่ผลลัพธ์คือกัมพูชาถูกผูกมัดแน่นยิ่งกว่าเดิม ผมอยากชวนคุณผู้ฟังคิดต่อว่า ถ้าวิกฤตครั้งนี้ทำให้จีนยึดกุมกัมพูชาได้ลึกกว่าเดิม ผลสะเทือนจะส่งไปถึงอาเซียนทั้งภูมิภาคหรือไม่ ไทย เวียดนาม และแม้แต่สหรัฐ จะยอมปล่อยให้จีนกุมจิ๊กซอว์ตัวนี้ไปเพียงฝ่ายเดียวจริงหรือ นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้ตอนที่2ต้องหยุดอยู่ตรงนี้ เพื่อให้เห็นชัดว่าทำไมทุกสายตาจึงหันมาจับที่จีน และทำไมทุกการก้าวเดินของปักกิ่งในกัมพูชา ถึงเป็นการเดินหมากที่มีความหมายมากกว่าการช่วยเหลือเพียงผิวเผิน เกมนี้จึงไม่ได้มีแค่การประคองประเทศเพื่อนบ้าน แต่คือการยึดพื้นที่สำคัญในแผนที่ภูมิรัฐศาสตร์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้
คุณผู้ฟังครับ
ถ้าเราพูดถึงจีน เราก็ต้องพูดถึงสหรัฐ เพราะทุกก้าวเดินของจีนย่อมมีเงาของสหรัฐอยู่ตรงข้ามเสมอ คำถามคือ ในวิกฤตกัมพูชาครั้งนี้ สหรัฐมองเห็นอะไร และพวกเขาต้องการอะไรจริง ๆ สหรัฐไม่ได้มีการลงทุนโดยตรงในกัมพูชามากเท่ากับจีน โรงงาน ถนน หรือท่าเรือที่สร้างขึ้นส่วนใหญ่เป็นเงินทุนจากปักกิ่ง แต่สิ่งที่สหรัฐมีคืออำนาจเชิงการทูต และเครื่องมือด้านสิทธิมนุษยชน พวกเขาเลือกใช้วิธีที่ต่างออกไป ไม่ได้ทุ่มเงิน แต่ใช้เสียงกดดัน กัมพูชาถูกจับตาเรื่องการเมืองภายใน การเลือกตั้งที่ถูกวิจารณ์ และเสรีภาพของประชาชน สิ่งเหล่านี้ถูกสหรัฐหยิบมาเป็นเงื่อนไขในการต่อรอง คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ วิกฤตคือช่วงเวลาที่ประเทศเล็กไม่อาจยืนอย่างมั่นคง การช่วยเหลือจากใครก็ตามจึงต้องยอมเปิดประตูรับ แต่สหรัฐไม่รีบเข้ามาพร้อมเงินสดแบบจีน สหรัฐเลือกสร้างแรงกดดันก่อน เพื่อบอกกับกัมพูชาว่า ถ้าอยากได้ความชอบธรรมในสายตานานาชาติ ถ้าอยากพ้นจากภาพลักษณ์ประเทศที่ถูกตราหน้าว่าไม่โปร่งใส ก็ต้องฟังเสียงจากวอชิงตัน วิธีนี้อาจดูไม่หวือหวาเท่าการทุ่มเงิน แต่กลับสร้างอำนาจต่อรองในอีกแบบหนึ่ง กัมพูชาถูกบีบให้รู้สึกว่า หากใกล้ชิดกับจีนมากเกินไป จะต้องรับแรงเสียดทานจากสหรัฐและพันธมิตรตะวันตก ขณะเดียวกันก็รู้สึกว่า หากอยากลดแรงกดดันเหล่านี้ ก็ต้องหันกลับมาเปิดพื้นที่เจรจากับสหรัฐอย่างเลี่ยงไม่ได้ ต่างชาติวิเคราะห์ว่า กลยุทธ์นี้คือการรักษาสมดุลให้กัมพูชาไม่ตกอยู่ในอ้อมกอดของจีนจนเกินไป เหมือนการผูกเชือกไว้หลวมๆ ไม่ให้วิ่งหนีออกไปไกลเกินอำนาจควบคุม สหรัฐอาจไม่ได้หวังผลกำไรทางเศรษฐกิจโดยตรง แต่หวังผลทางการเมืองและภูมิรัฐศาสตร์มากกว่า หากกัมพูชายังเหลือพื้นที่ให้สหรัฐมีอิทธิพลได้บ้าง นั่นคือชัยชนะที่เพียงพอแล้ว คำถามคือกัมพูชาจะยอมเปิดพื้นที่นี้หรือไม่ เพราะในอีกด้านหนึ่งการรับความช่วยเหลือจากสหรัฐไม่ได้มาพร้อมเงินก้อนโตเหมือนจีน แต่มาพร้อมเงื่อนไขที่ซับซ้อน ทั้งเรื่องสิทธิ เสรีภาพ และการปฏิรูปการเมืองภายใน ซึ่งรัฐบาลกัมพูชาเองก็อาจไม่ต้องการให้ใครมาสอดแทรกมากนัก คุณผู้ฟังครับ นี่คือจุดที่ทำให้เกมระหว่างจีนกับสหรัฐในกัมพูชาน่าสนใจอย่างยิ่ง จีนเสนอความช่วยเหลือที่จับต้องได้ทันที ถนนสะพานและท่าเรือคือสิ่งที่มองเห็นเป็นรูปธรรม ขณะที่สหรัฐเสนอสิ่งที่มองไม่เห็นแต่มีค่า นั่นคือความชอบธรรมในสายตานานาชาติ ถ้าคุณเป็นผู้นำกัมพูชา คุณจะเลือกสิ่งไหน ระหว่างเงินก้อนที่สามารถอุดช่องโหว่ทางเศรษฐกิจในเวลานี้ หรือการสนับสนุนจากโลกตะวันตกที่ทำให้รัฐบาลยังคงมีที่ยืนในประชาคมโลก นี่คือสิ่งที่ทำให้สหรัฐ แม้จะไม่ได้เป็นผู้ทุ่มเงินรายใหญ่ แต่ก็ยังเป็นผู้เล่นที่สำคัญ ทุกคำวิจารณ์จากวอชิงตันสะเทือนถึงความน่าเชื่อถือของกัมพูชา และทุกแรงกดดันที่ส่งมา ล้วนบีบให้ฮุนเซนต้องคิดให้รอบคอบมากขึ้นว่าจะเดินไปทางไหน คำถามสุดท้ายที่อยากทิ้งไว้ในตอนนี้คือ สหรัฐเพียงแค่ต้องการกดดันไม่ให้กัมพูชาอยู่กับจีนจนแน่นแฟ้นเกินไป หรือแท้จริงแล้วกำลังรอจังหวะที่จะดึงกัมพูชากลับมาเป็นพันธมิตรอีกครั้ง เหมือนในอดีตที่เคยใช้ประเทศเล็กๆ ในภูมิภาคนี้เป็นหมากในเกมใหญ่ของตนเอง คุณผู้ฟังครับ หากพูดถึงประเทศที่รู้จักกัมพูชาดีที่สุด เราคงต้องพูดถึงเวียดนาม เพราะทั้งสองประเทศมีพรมแดนยาวหลายร้อยกิโลเมตร และประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ ถึงแม้บางช่วงจะเป็นพันธมิตรกัน แต่ความทรงจำในอดีตที่เวียดนามเคยเข้ามามีบทบาททางทหารในกัมพูชา ยังคงเป็นเงาที่ไม่เคยจางหาย เมื่อกัมพูชาเข้าสู่ภาวะวิกฤต เวียดนามย่อมไม่อาจนั่งดูเฉยๆได้ ลองคิดตามนะครับ หากบ้านเพื่อนของคุณเกิดไฟไหม้ คุณคงไม่เพียงแต่สงสาร แต่ยังต้องกังวลว่าไฟนั้นจะลามมาถึงบ้านของคุณหรือไม่ เวียดนามก็มองกัมพูชาเช่นนั้น การล้มลงของประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่แค่เรื่องเศรษฐกิจ แต่เกี่ยวพันถึงความมั่นคงและความปลอดภัยภายในของเวียดนามเอง ต่างชาติวิเคราะห์ว่า เวียดนามจับตาการเคลื่อนไหวของจีนในกัมพูชามากที่สุด เพราะทุกก้าวของจีนอาจหมายถึงการถูกโอบล้อม เวียดนามมีประวัติขัดแย้งกับจีนมาเนิ่นนาน ทั้งเรื่องทะเลจีนใต้ และอิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่จีนเข้ามาปักหลักในกัมพูชาทำให้เวียดนามรู้สึกว่ากำลังถูกกดดันจากทั้งทิศเหนือและทิศตะวันตก คุณผู้ฟังครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้วิกฤตกัมพูชากลายเป็นโอกาสสำหรับเวียดนาม เวลาที่กัมพูชาอ่อนแอ เวียดนามสามารถขยับเข้ามาใช้การทูต เศรษฐกิจ หรือแม้กระทั่งอิทธิพลทางวัฒนธรรม เพื่อถ่วงดุลกับจีน การช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆ อาจถูกเสนอออกมาในนามของมิตรภาพ แต่เบื้องหลังคือการป้องกันไม่ให้กัมพูชา กลายเป็นฐานที่มั่นของจีนเพียงฝ่ายเดียว เวียดนามยังมีแรงกดดันภายในประเทศที่ต้องจัดการ เช่นการเติบโตทางเศรษฐกิจที่พึ่งพาการส่งออกและแรงงานราคาถูก การมีเพื่อนบ้านที่สั่นคลอน ย่อมส่งผลโดยตรงต่อเสถียรภาพของภูมิภาค การไหลเข้าของแรงงานกัมพูชาที่อาจหนีความยากลำบากเข้ามา เวียดนามจึงต้องคำนวณทั้งด้านโอกาสและด้านความเสี่ยงอย่างรอบคอบ คุณผู้ฟังลองนึกตามนะครับ หากกัมพูชาเลือกก้าวไปกับจีนเต็มตัว เวียดนามจะรู้สึกเหมือนมีศัตรูยืนอยู่หน้าบ้าน แต่ถ้าวิกฤตทำให้กัมพูชาไม่มีทางเลือก และต้องหันมาพึ่งพาเวียดนามบ้าง นั่นจะทำให้เวียดนามได้ช่องทางเสริมอำนาจ และลดแรงกดดันจากจีนลงไปได้เล็กน้อย อย่างไรก็ตามสิ่งที่ซ่อนอยู่คือความไม่ไว้ใจกันที่ลึกมาก กัมพูชาเองก็ยังจำเหตุการณ์ในอดีตได้ ว่าการที่เวียดนามเข้ามาไม่ได้หมายถึงการช่วยเหลืออย่างเดียว แต่ยังพ่วงด้วยการแทรกแซงและการครอบงำทางการเมือง ภาพความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนี้ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของเวียดนามถูกจับตาอย่างใกล้ชิดจากทั้งประชาชนกัมพูชาและผู้นำประเทศ ในสายตาของนักวิเคราะห์ระหว่างประเทศ เวียดนามคือผู้เล่นที่ต้องการรักษาสมดุล มากกว่าจะเข้ามาเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เพียงฝ่ายเดียว แต่การรักษาสมดุลนั้นก็มักหมายถึงการแย่งชิงพื้นที่กับจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถามที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังคิดคือ เวียดนามพร้อมแค่ไหนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยจริงจัง หรือเพียงแต่จะใช้วิกฤตกัมพูชาเป็นเครื่องมือทางการทูตเพื่อเสริมบทบาทของตัวเองในเวทีอาเซียน หากเวียดนามยื่นมือเข้ามา กัมพูชาจะยอมจับมือไว้ หรือจะหวาดระแวงว่านี่คือการกลับมาของเพื่อนบ้านที่ไม่เคยไว้ใจ เกมนี้ซ่อนความซับซ้อนมากครับ เพราะกัมพูชาไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆ แต่คือจุดยุทธศาสตร์ที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างจีน เวียดนาม และอาเซียนทั้งหมด หากเวียดนามก้าวพลาดเพียงนิดเดียว อาจถูกมองว่าเป็นผู้บุกรุกซ้ำรอยอดีต แต่ถ้าก้าวได้ถูกจังหวะ ก็อาจกลายเป็นผู้ถ่วงดุลที่ทำให้ภูมิภาคนี้ไม่ถูกจีนกลืนกินจนหมด คุณผู้ฟังครับ เมื่อเราพูดถึงกัมพูชา ประเทศไทยก็ไม่อาจอยู่นิ่งเฉยได้ เพราะทั้งสองประเทศมีพรมแดนติดกันยาวนับร้อยกิโลเมตร มีการค้าชายแดน มีแรงงานที่เคลื่อนย้ายไปมาหลายแสนคน และยังมีความสัมพันธ์ทางการเมืองที่ทั้งใกล้ชิด และเต็มไปด้วยความระแวงอยู่เสมอ วิกฤตกัมพูชาที่กำลังเกิดขึ้น จึงส่งแรงสะเทือนถึงไทยโดยตรง คำถามคือ เราในฐานะเพื่อนบ้านจะได้หรือเสียจากสถานการณ์นี้กันแน่ ในด้านการค้า หากกัมพูชาอ่อนแรงกำลังซื้อของประชาชนย่อมลดลง พ่อค้าแม่ค้าตามแนวชายแดนไทยที่เคยพึ่งพาลูกค้าชาวกัมพูชาอาจเงียบเหงาลงทันที ตลาดที่เคยคึกคัก กลับกลายเป็นว่างเปล่า เศรษฐกิจท้องถิ่นฝั่งไทยเองก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วย แต่ในอีกมุมหนึ่ง เมื่อกัมพูชาขาดแคลนสินค้าและทรัพยากร ไทยก็อาจกลายเป็นแหล่งจัดหาสำคัญ ที่สามารถป้อนสินค้า หรือแม้แต่พลังงานให้กัมพูชาได้มากขึ้น หากไทยรู้จักใช้จังหวะนี้อย่างมีกลยุทธ์ คุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ หากเพื่อนบ้านหิวโหย ไทยสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นแค่ผู้ขายสินค้าธรรมดา หรือจะใช้โอกาสนี้สร้างเงื่อนไขทางเศรษฐกิจที่ทำให้กัมพูชาต้องพึ่งพาไทยมากขึ้น อีกด้านหนึ่งคือเรื่องแรงงาน ทุกครั้งที่กัมพูชาเผชิญปัญหาเศรษฐกิจ คนกัมพูชาจำนวนมาก ย่อมมองหาทางรอดด้วยการข้ามแดนเข้ามาทำงานในไทย ปรากฏการณ์นี้ทำให้ไทยได้แรงงานราคาถูก แต่ในขณะเดียวกันก็กระตุ้นให้เกิดแรงกดดันทางสังคม และการจัดการภายในประเทศ ทั้งปัญหาการเข้าเมืองผิดกฎหมาย ปัญหาการแข่งขันแรงงาน และความมั่นคงในพื้นที่ชายแดน คำถามคือ ไทยควรจัดการกับกระแสแรงงานที่ทะลักเข้ามาอย่างไร จะมองว่าเป็นโอกาสหรือภาระ หากบริหารจัดการอย่างดี ไทยอาจได้แรงงานที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แต่ถ้าปล่อยให้ไร้ระบบ นี่อาจกลายเป็นเชื้อไฟที่สร้างปัญหาภายในตามมาในอนาคต นอกจากนี้ยังมีเรื่องการท่องเที่ยว กัมพูชาเคยดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะเมืองเสียมราฐและนครวัด หากเศรษฐกิจการเมืองไม่มั่นคง ภาพลักษณ์ประเทศที่ไม่ปลอดภัย ย่อมทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวลดลง เม็ดเงินเหล่านี้บางส่วนอาจหันมาไหลเข้าประเทศไทยแทน เพราะไทยยังคงมีความมั่นคง และโครงสร้างรองรับที่ดีกว่า แต่นี่ก็เป็นผลประโยชน์ที่ไม่ได้ตั้งใจ เป็นเพียงการได้มาเพราะเพื่อนบ้านกำลังอ่อนแรง คุณผู้ฟังครับ ไทยเองก็ไม่ได้มองกัมพูชาแค่เพื่อนบ้าน แต่ยังมองว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ การที่กัมพูชาอ่อนแอมากเกินไป จนต้องพึ่งจีนอย่างหนัก ย่อมส่งผลต่อความมั่นคงของไทยโดยตรง ไทยจึงอยู่ในสถานการณ์ลำบาก จะปล่อยให้กัมพูชาตกอยู่ในอ้อมกอดของจีนมากเกินไปก็ไม่กล้า แต่จะก้าวเข้าไปช่วยเหลือมากเกินไป ก็อาจถูกมองว่าแทรกแซง นี่คือความท้าทายของไทยที่ต่างชาติเองก็มองเห็น เราได้โอกาสบางอย่างจากวิกฤตกัมพูชา แต่ขณะเดียวกันก็เสี่ยงเสียมากกว่า หากเดินหมากผิดพลาด ต่างชาติวิเคราะห์ว่า ไทยอาจใช้บทบาททางการเงินเป็นเครื่องมือสำคัญ ในเมื่อกัมพูชาขาดเงินสำรอง และต้องหาทางพยุงค่าเงิน การมีสกุลเงินบาทที่มั่นคงกว่า ก็อาจกลายเป็นเส้นทางหนึ่งที่กัมพูชาจะต้องพึ่งพา และนั่นทำให้ไทยมีอำนาจต่อรองทางเศรษฐกิจมากขึ้นในภูมิภาค คำถามสำคัญที่ผมอยากทิ้งไว้ในตอนนี้ก็คือ ไทยจะเลือกบทบาทอะไรในเกมนี้ จะเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ที่ยืนดูเพื่อนบ้านล้มลง หรือจะก้าวเข้ามาใช้วิกฤตนี้ สร้างจุดแข็งให้กับตัวเอง หรือสุดท้าย ไทยอาจกลายเป็นเพียงผู้ที่ต้องรับแรงกระแทก โดยไม่ได้อะไรตอบแทน คุณผู้ฟังครับ เวลาที่เราพูดถึงวิกฤตของประเทศหนึ่ง เรามักจะนึกถึงภาพการเมือง เศรษฐกิจ หรือการทูต แต่มีอีกชั้นที่ซ่อนอยู่ และชั้นนี้มักไม่ค่อยถูกพูดถึง นั่นคือเครือข่ายทุนเงา กลุ่มที่อยู่ในพื้นที่สีเทา ก้ำกึ่งระหว่างถูกกฎหมายและผิดกฎหมาย ซึ่งมักจะเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงที่รัฐอ่อนแอ กัมพูชาเป็นหนึ่งในตัวอย่างชัดเจน เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา พื้นที่ชายแดน เมืองเศรษฐกิจใหม่ และแม้แต่เมืองท่องเที่ยวบางแห่ง ล้วนเต็มไปด้วยธุรกิจบ่อน การพนันออนไลน์ และเครือข่ายทุนที่ไม่โปร่งใส เหล่านี้คือสิ่งที่เติบโตคู่ขนานกับระบบเศรษฐกิจปกติ คำถามคือทำไมทุนเงาเหล่านี้จึงได้ประโยชน์จากวิกฤต คุณผู้ฟังลองคิดตาม เมื่อเศรษฐกิจทางการชะงัก เงินลงทุนจากต่างชาติหดตัว คนในประเทศตกงาน รายได้ลดลง รัฐเก็บภาษีได้น้อยลง สิ่งที่เกิดขึ้นคือช่องว่างใหญ่ที่รัฐไม่สามารถปิดได้ และช่องว่างนี้เองที่กลายเป็นโอกาสของเครือข่ายทุนเงา บ่อนคาสิโนในกัมพูชาไม่ได้พึ่งพาแค่คนท้องถิ่น แต่ยังดึงดูดนักลงทุนจากต่างชาติ ทั้งจากจีน เวียดนาม และแม้แต่ไทย หลายพื้นที่ตามแนวชายแดนกลายเป็นศูนย์กลางที่คนต่างถิ่นหลั่งไหลเข้ามาใช้บริการ เม็ดเงินที่หมุนเวียนมหาศาลไม่จำเป็นต้องผ่านระบบธนาคารแบบปกติ แต่กลับถูกฟอกและกระจายไปยังกลุ่มทุนที่ควบคุมเครือข่ายอยู่เบื้องหลัง คุณผู้ฟังครับ เมื่อวิกฤตเศรษฐกิจทำให้เงินในระบบสะดุด สิ่งที่ยังคงเติบโตคือเศรษฐกิจนอกระบบ เพราะผู้คนที่สิ้นหวังมักหันไปหาความหวังลมๆแล้งๆ อย่างการเสี่ยงโชค ยิ่งรัฐควบคุมไม่ได้มากเท่าไหร่ บ่อนและธุรกิจสีเทาก็ยิ่งเฟื่องฟู และยิ่งกัมพูชาต้องการเงินหมุนเวียนเพื่อประคองสถานการณ์ รัฐก็ยิ่งมีแนวโน้มจะปล่อยให้ทุนเหล่านี้ดำเนินต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่างชาติมองว่าในวิกฤตกัมพูชาครั้งนี้ กลุ่มที่ได้กำไรจริงๆ อาจไม่ใช่เพียงมหาอำนาจอย่างจีนหรือสหรัฐ แต่คือกลุ่มทุนเงาที่อาศัยสถานการณ์วุ่นวายแสวงหาผลประโยชน์โดยตรง บางคนถึงกับบอกว่า เศรษฐกิจเงาเหล่านี้คืออีกหนึ่งเสาหลักที่ค้ำจุนกัมพูชาในยามวิกฤต เพียงแต่เป็นเสาที่ไม่มีใครอยากพูดถึงออกมาตรงๆ คำถามคือ ถ้าเศรษฐกิจของประเทศหนึ่งต้องพึ่งพาเงินจากบ่อนและทุนสีเทา แล้วอนาคตของประเทศนั้นจะไปในทิศทางใดจริงหรือ การพึ่งพาระบบนอกกฎหมายอาจทำให้เงินหมุนเวียนในระยะสั้น แต่ในระยะยาวมันบ่อนทำลายเสถียรภาพ และทำให้กัมพูชาตกอยู่ในมือของกลุ่มที่ไม่ต้องการเห็นความโปร่งใส คุณผู้ฟังลองนึกภาพว่า หากวิกฤตนี้ยืดเยื้อ บ่อนและธุรกิจสีเทาจะฝังรากลึก จนรัฐไม่สามารถสลัดออกไปได้เลย และนั่นหมายความว่า ไม่ว่าผู้นำจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร เครือข่ายทุนเหล่านี้ก็ยังคงมีอำนาจอยู่เบื้องหลังประเทศ นี่แหละครับ คือความจริงอีกด้านหนึ่งที่ต่างชาติพยายามเตือนกันว่า วิกฤตกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงสนามแข่งขันของประเทศมหาอำนาจ แต่ยังเป็นโอกาสทองของผู้เล่นในเงามืดที่ไม่ต้องการความมั่นคง แต่ต้องการให้ความวุ่นวายดำเนินไปให้นานที่สุด เพราะยิ่งยืดเยื้อ พวกเขายิ่งได้ประโยชน์มากขึ้น คำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้ก็คือ หากกัมพูชากำลังถูกทุนเงาคุมเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ แล้วใครกันแน่ที่จะกลายเป็นผู้เสียประโยชน์ในระยะยาว ประชาชนธรรมดา หรือแม้แต่รัฐบาลเองที่อาจถูกผูกมัดด้วยอำนาจเงินใต้ดิน คุณผู้ฟังครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้พูดถึงจีน สหรัฐ เวียดนาม ไทย รวมถึงกลุ่มทุนเงาที่แอบเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากวิกฤตกัมพูชา แต่ยังมีอีกฝ่ายที่ไม่ค่อยถูกพูดถึง ทั้งที่จริงแล้วพวกเขาคือคนที่ได้รับผลกระทบโดยตรงที่สุด นั่นก็คือประชาชนกัมพูชา ลองจินตนาการตามผมนะครับ คนธรรมดาที่ตื่นเช้ามาเพื่อไปทำงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัว อยู่ๆก็พบว่าค่าเงินของประเทศอ่อนค่าลงอย่างรวดเร็ว ราคาสินค้าพุ่งขึ้นทุกวัน แต่รายได้กลับเท่าเดิม หรือบางครั้งน้อยลง คนที่เคยทำงานโรงงานอาจถูกเลิกจ้าง เพราะนักลงทุนต่างชาติชะลอการผลิต คนที่เคยค้าขายอาจขายได้น้อยลง เพราะผู้คนไม่มีกำลังซื้อมากพอ ภาระตกหนักลงที่ชาวบ้านธรรมดา ซึ่งไม่มีอำนาจต่อรองใดๆ คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า เวลามีวิกฤต ระดับรัฐบาลยังสามารถเจรจากับต่างชาติได้ มหาอำนาจยังสามารถเดินหมากเพื่อสร้างผลประโยชน์ให้ตนเองได้ แต่ประชาชนคือฝ่ายที่ต้องรอผลลัพธ์ โดยไม่สามารถกำหนดชะตาได้เลย ชีวิตของเขาจึงเหมือนถูกผูกไว้กับการตัดสินใจของคนที่อยู่บนโต๊ะใหญ่ แต่กลับไม่ได้มีที่นั่งอยู่ที่โต๊ะนั้น แรงงานกัมพูชาจำนวนมากต้องเลือกทางรอดด้วยการเดินทางออกนอกประเทศ โดยเฉพาะไทยและเวียดนามที่อยู่ใกล้ ความจริงแล้วการย้ายถิ่นเหล่านี้ไม่ใช่เพียงการหางานทำแต่คือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของทั้งครอบครัว เงินที่ส่งกลับมาจากแรงงาน กลายเป็นเส้นเลือดสำคัญในการประคองชีวิตของคนที่เหลืออยู่ในบ้านเกิด แต่คุณผู้ฟังก็พอจะนึกภาพได้ใช่ไหมครับ ว่าการทิ้งครอบครัว ลูกหลาน และบ้านเกิดไปทำงานต่างแดน ไม่ใช่เรื่องที่ใครอยากเลือก ถ้าไม่มีความจำเป็นจริง ๆ ในเมืองใหญ่ของกัมพูชาเอง ภาพที่เห็นคือความเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมากขึ้น คนส่วนน้อยที่เชื่อมโยงกับกลุ่มทุนหรือธุรกิจสีเทา อาจยังมีเงินหมุนเวียน แต่คนส่วนใหญ่กลับเผชิญความยากลำบากอย่างต่อเนื่อง ร้านค้าปิดตัว แรงงานตกงาน เด็กจำนวนไม่น้อยต้องออกจากโรงเรียนเพื่อช่วยหารายได้ ครอบครัวที่เคยพอมีพอกิน กลายเป็นครอบครัวที่ติดหนี้และไม่รู้จะชำระคืนอย่างไร ต่างชาติมักพูดว่าวิกฤตกัมพูชาคือโอกาสของผู้เล่นใหญ่ แต่แท้จริงแล้วสำหรับคนธรรมดา มันคือการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุด สูญเสียทั้งความมั่นคงทางชีวิต ความมั่นใจในอนาคต และความหวังที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น คุณผู้ฟังครับ นี่แหละคือความน่าเศร้าที่แทบทุกครั้งในประวัติศาสตร์ เมื่อประเทศเล็กตกอยู่ในวิกฤต คนที่เจ็บปวดที่สุดคือประชาชนที่ไม่มีโอกาสได้เลือก เกมใหญ่ที่ต่างชาติเล่นกัน ไม่ได้ถามความเห็นของชาวบ้าน แต่ผลของเกมนั้นกลับตกลงมาบนบ่าของพวกเขาเต็มๆ คำถามคือ แล้วประชาชนกัมพูชาจะมีทางออกอย่างไร พวกเขาไม่มีอำนาจต่อรองกับจีน ไม่มีสิทธิจะต่อรองกับสหรัฐ ไม่สามารถคุมทุนเงาที่เติบโตในบ้านตัวเอง และไม่อาจห้ามไม่ให้ผู้นำตกลงเงื่อนไขกับต่างชาติ สิ่งเดียวที่ทำได้คือ หาทางรอดทีละวัน หวังว่าจะมีงาน หวังว่าจะมีอาหารพอ และหวังว่าลูกหลานจะมีอนาคตที่ไม่มืดมนจนเกินไป ต่างชาติวิเคราะห์ว่าสุดท้าย ผู้แพ้ที่แท้จริงของวิกฤตกัมพูชาคือประชาชนเอง เพราะแม้ประเทศอาจได้เงินกู้ ได้การลงทุน หรือได้การช่วยเหลือ แต่ชีวิตคนส่วนใหญ่ไม่ได้ดีขึ้นตามไปด้วย กลับยิ่งหนักหน่วงขึ้น เพราะต้องรับภาระหนี้และความไม่มั่นคงที่ผู้นำสร้างไว้ คุณผู้ฟังครับ บางทีการมองวิกฤตในระดับประเทศ อาจทำให้เราลืมมองภาพเล็กๆ ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมด ชีวิตผู้คนที่ถูกกระทบโดยตรงนี่แหละ คือคำตอบว่า ใครเสียมากที่สุดในเกมนี้ และถ้าเราถามว่าใครคือผู้แพ้ที่แท้จริงคำตอบก็ชัดเจนว่า คือประชาชนกัมพูชาที่ถูกลืมเสียงในเกมใหญ่ของมหาอำนาจ คุณผู้ฟังครับ ตลอดหลายตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพแล้วว่าวิกฤตกัมพูชาไม่ได้เป็นเพียงปัญหาภายใน แต่คือสนามแข่งขันที่มีทั้งจีน สหรัฐ เวียดนาม ไทย และแม้แต่กลุ่มทุนเงาเข้ามามีบทบาท ทุกฝ่ายต่างเข้ามาพร้อมเหตุผลที่ฟังดูสวยหรูว่าเป็นการช่วยเหลือ แต่แท้จริงแล้วเบื้องหลังคือผลประโยชน์ที่แต่ละฝ่ายต้องการเก็บเกี่ยว จีนใช้โอกาสนี้เสริมอิทธิพลทางเศรษฐกิจและการทหาร ยื่นมือเข้ามาเพื่อให้กัมพูชาพึ่งพามากยิ่งขึ้น สหรัฐเลือกสร้างแรงกดดันทางการทูต เพื่อดึงกัมพูชาไม่ให้ตกอยู่ในอ้อมกอดของจีน เวียดนามจับตาใกล้ชิด เพราะไม่ต้องการถูกโอบล้อม ขณะที่ไทยเองก็อยู่ในจุดที่อาจได้หรือเสียพร้อมกันไป ส่วนกลุ่มทุนเงาและบ่อนคาสิโนกลับเติบโตมากขึ้นในยามที่รัฐอ่อนแอ ทั้งหมดนี้สะท้อนความจริงเพียงอย่างเดียวว่า เกมระหว่างประเทศไม่มีใครเข้ามาช่วยเพราะใจเมตตา ทุกความช่วยเหลือคือการลงทุน ทุกการยื่นมือคือการวางเงื่อนไข และทุกการตัดสินใจมีราคาที่ต้องจ่ายเสมอ แล้วกัมพูชาได้อะไรจากเกมนี้บ้างครับ หากมองในระยะสั้นอาจได้เม็ดเงินประคองเศรษฐกิจ ได้แรงสนับสนุนทางการเมือง และได้โอกาสยืดเวลาความมั่นคงของรัฐบาลออกไป แต่ในระยะยาว กัมพูชากำลังกลายเป็นประเทศที่ถูกผูกมัดด้วยพันธะที่ซับซ้อนมากขึ้น พึ่งพาต่างชาติแทบทุกด้าน และยิ่งอ่อนแอ จนไม่สามารถยืนด้วยขาตัวเองได้เต็มที่ คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับ เมื่อประเทศหนึ่งไม่อาจกำหนดอนาคตด้วยตนเอง แต่ต้องรอการตัดสินใจจากภายนอกอยู่ตลอดเวลา ความเป็นเอกราชก็กลายเป็นเพียงคำสวยหรูที่ไม่สอดคล้องกับความจริง นี่คือชะตากรรมที่กัมพูชากำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้ สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ ประชาชนธรรมดาไม่ได้อะไรจากการเจรจาเหล่านี้เลย ชีวิตยังคงยากลำบาก รายได้ไม่พอค่าครองชีพ ต้องดิ้นรนออกไปทำงานต่างแดน และเผชิญอนาคตที่มืดมน ขณะที่ผู้เล่นรายใหญ่ต่างเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเอง ต่างชาติจึงวิเคราะห์ตรงกันว่า วิกฤตกัมพูชาคือเวทีที่เปิดเผยความจริงของโลกยุคนี้ ไม่มีมหาอำนาจใดที่เข้ามาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ทุกฝ่ายต่างเล่นเกมของตัวเองอย่างแนบเนียน คำพูดที่สวยงามก็เป็นเพียงฉากหน้า เพื่อปกปิดความจริงข้างใน คุณผู้ฟังครับ บทเรียนที่เราควรถามตัวเองคือ ถ้าประเทศหนึ่งต้องพึ่งพาคนอื่นจนเกินไป ผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ความช่วยเหลือที่ได้รับอาจประคองชีวิตไว้ได้ช่วงสั้นๆ แต่ก็แลกกับการสูญเสียอำนาจในการเลือกอนาคตของตนเอง เกมนี้จึงไม่มีใครช่วยฟรีจริงๆ ผู้ที่เข้ามาช่วยมีต้นทุนที่ต้องการคืนกลับเสมอ และผู้ที่อ่อนแอที่สุดก็คือฝ่ายที่ต้องยอมจ่ายโดยไม่มีสิทธิ์เลือก นั่นก็คือกัมพูชาและประชาชนของตนเอง คำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งไว้ให้คุณผู้ฟังคิดก็คือ เมื่อทุกฝ่ายได้ประโยชน์ แล้วอนาคตกัมพูชาจะเหลือพื้นที่ให้ประชาชนกำหนดชะตาชีวิตของตัวเองอีกหรือไม่ หรือว่าสุดท้าย ประเทศนี้จะถูกกำหนดทิศทางโดยคนนอกไปตลอดกาล